2 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs>
เอาละครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ G'channel นะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นนาตายานะครับซึ่งบอกเลยว่าซีซั่นหลังๆเนี่ยโดยเฉพาะซีซั่นนี้เนี่ยโอ้โหมันเป็นซีซั่นสำหรับ mage ชัดๆเลยนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าทั้งทรอยนะครับหรือว่าจะเป็นไกอาสแตนดาร์ดนะครับโดน nerf ลงมานะครับดังนั้นเนี่ย mage สำหรับ patch นี้เนี่ยบอกเลยว่าเทพฝุดๆนะครับผมซึ่งนาตายาเนี่ยมันแรงตั้งแต่ต้นเกมอยู่แล้วล่ะเนี่ยครับสำหรับนาตายาเนี่ยมันเป็น mage ที่เคลียร์ wave ได้ไวด้วยนะครับซึ่งมีประโยชน์ค่อนข้างที่จะหลายอย่างเลยนะครับผม skill 2ก็ stun ได้นะครับพร้อมกับ slow ด้วยเนาะส่วน skill 1เนี่ยแบบแรงสุดๆนะครับถ้าโดนเต็มๆนะซึ่งเหมาะมากนะครับสำหรับการเคลียร์ wave นะฮะหรือว่าเวลาเกิด fight ขึ้นเนี่ย skill 1ใส่ทีนี้แบบหมดหลอดหมดหลอดเลยนะ จังหวะนี้เดี๋ยวผมจะไปเติมล่างซะหน่อยนะครับผม เฮ้ยคริสิกโอ้ย flicker ออกมา เกือบตายนะครับเมื่อกี้โอ้ย
ไม่ได้แดกกูหรอก
ตานี้เนี่ยตัวที่น่ากลัวเลยนะคือคริสิกนะครับผมนอกนั้นเนี่ยผมเฉยๆนะไอตัวเนี้ยตัวปัญหานะครับถ้ามันรวบได้เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห fighter มันรองัดเราเลยนะจังหวะนี้ก็มาช่วยเพื่อนเอาไปซ่อ dragon ไปนะก็ไม่เชิงว่าช่วยหรอก <laughs> ก็มากันท่าคริสิกไว้นะครับผมไม่ให้คริสิกเขาเข้ามาแย่งนะโอเคจังหวะนี้ผมก็มาเติมล่างนะผมเวลาผมเล่น mage เนี่ยผมจะไม่เกาะเลนกลางนะครับผมเลนกลางผมก็ปล่อยให้ฟาร์มนะครับหรือว่า offlane เนี่ยเขาเป็นคนเคลียร์ไปนะครับเขาจะได้รวยๆเนาะอุ้ยแล้วมีนะโอ้ยเราโดนดูดด้วยดีนะ flicker มาทันครับแล้วจังหวะนี้เพื่อนใจเย็นเพื่อน แล้วจังหวะนี้ก็มาดิครับก็มาดิครับอย่ายุ่งกับไวโออย่ายุ่งกับไวโออย่ายุ่งกับไวโอ ไวโอเกือบตายนะครับผม ฮันแน่แพนด้านายมาแอบไม่เนียนนะจ๊ะเมื่อกี้เราเห็นนะ ถ้าเดินไปอีกหน่อยโดนแพนด้างัดหน้าแล้วนะครับเมื่อกี้ แล้วเหมือนซานิสจะเล่นนะผม ได้หรือเปล่าซานิสไม่ไหวอย่าฝืนนะเพื่อนนะ <laughs> เดี๋ยวตายฟรีนะครับผม ตอนนี้ เราหยอกหยอกเข้าไปแล้วเหมือนซานิสจะเปิดประเด็นแล้วครับผมเรารีบตามไปทันที โอ้โหฟาร์มตายแบบนี้ถอยเพื่อนถอยเลย จังหวะนี้ไวโอถอยมาไวโอถอยมาเรากันเพื่อนเต็มที่ครับจังหวะนี้ถอยมาเพื่อนไวโอแล้วคริสิกโอ้โห ไม่น่ารอด เนี่ยครับผมบอกแล้วว่าตัวที่น่ากลัวสำหรับตานี้เนี่ยมันคือคริสิกนะครับนอกนั้นเนี่ยผมเฉยๆนะผมออกของแก้ได้นะแต่ถ้าโดนคริสิกรวบเนี่ย โดนช้อนแน่นอนนะผม โดนลุมแน่นอนนะจังหวะนี้ flicker ออกมา เกือบโดนรวบฮะไวโอลอยป้อมไปไวโอ โอเค เราได้ป้อมเขาเป็นที่เรียบร้อยเช็คพุ่มสักนิดนึง มีนาใจเย็นเพื่อน แล้วเหมือนตานี้รุกจะมา ไวโอออกมาไวโอออกมาจังหวะนี้เปิด ulti เข้าไป จะรอดหรือเปล่า เราได้ double kill ครับผมเนี่ยไวโอ ถ้านายอยู่นะนายอาจจะได้ kill แล้วนะเพื่อน โอเคจังหวะนี้เหมือนเพื่อนจะเอา Abyssal Dragon อยู่นะครับเรากันคริสิเข้าไป โอเคสวยงามนะครับผมโซนให้เพื่อนได้สวยงามนะฮะจังหวะนี้ก็มาช่วยแรดกันสักนิดนึงนะครับ
สวัสดีครับ
ฮันแน่เราเห็นนะแรสถอยมาเพื่อนแรสมาอุ๊ยแรสสวยครับเปิด skill 2ตามด้วย ulti นะผมโอเคเราได้ kill แวนด้วยนะผมน้ำตาจิไหลได้3 kill อุ้ยแพนด้ามา ถ้าจังหวะเมื่อกี้อยู่ในช่วง late game นะผมบอกเลยว่าผมอาจจะตายได้นะถ้าโดนแพนด้าช้อนนะโอเคจังหวะนี้เพื่อนเอา Dark นะครับผมเวลาเราเล่น mage แล้วเพื่อนเอา Dark หรือว่าเอา Abyssal Dragon นะครับเวลายืนก็ยืนในตำแหน่งที่เขาจะล้วงเรายากๆนะครับผมอย่างตอนนี้เรามีแลสพอยโซนข้างหลังให้เรานะดังนั้นเนี่ยเขาจะล้วงเราค่อนข้างที่จะยากนะเวลาเขาจะมาล้วงเนี่ยเราก็จะเห็นเขาก่อนเราก็จะหลบได้นะครับผมอย่ายืนมั่วซั่วนะครับเดี๋ยวโดนล้วงแล้วตายเปล่าๆนะผม จะเห็นได้ว่าสกอร์เนี่ยเราโดนกดตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผมตอนนี้สกอร์เริ่มกลับมาแล้วนะครับรออย่างเดียวรอให้เพื่อนเกิดนะครับผมจังหวะนี้เหมือนซานิจะเข้าไปเปิดประเด็นแล้วนะครับโอ้โหเข้ามาสามมาผมเดินอ้อมนะครับผมจะไม่เดินตรงเข้าไปนะเผื่อเขามาปิดท้ายเรานี้จบเลยนะผม จังหวะนี้ผมคิดว่าเพื่อนน่าจะเอาอยู่นะเดี๋ยวผมไปกัน Dark นะผมเดี๋ยวผมมากัน Dark ดีกว่านะเพื่อนน่าจะเอาอยู่ เพราะว่า carry เขาไม่ไปเติมไฟนะผมโอเคจังหวะนี้ก็มาดิครับแหวนจะเอาหรือเปล่าเจ็บนะแหวนจังหวะนี้กัน Dark ไปครับผมกัน Dark ไป โอเคเขาตาย3นะครับรอเพื่อนมาเติมครับรอ wave มาเติมครับโอเคเราได้จอกเกาะแล้วนะผมบอกเลยว่าแรงสุดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะออกเป็น เรือเบสซิ่งนะครับซึ่งเวลาเรากดเปิด ulti เนี่ยเกาะเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมานะครับมันทำให้เราเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นนะครับผมแล้วยิ่งเรามีไอตัวคาถาดูดเลือดหรือว่าเรือเบสซิ่งเนี่ยเราก็จะยิ่งยืนได้นานยิ่งขึ้นนะครับผมตอนนี้เกมเริ่มกลับมาแล้วนะครับสกอร์อยู่ที่ 7-7 นะฮะจังหวะนี้รอ wave ดันนะผมก็กัน Dark ไปนะปล่อยเพื่อนเขาดันเลนอื่นไปนะครับผมกัน Dark อย่างเดียวจังหวะนี้ อยากจบ <laughs> ถ้าเขาออกมาเมื่อไหร่เรา skill 2ใส่เราเปิด skill 1ตามด้วย ulti นี่รับรองเขาหายแล้วจังหวะนี้คริสิกออกมาแล้วนะผมเปิด skill 2ไปตีเน่หายไปเลยโอ้โหเขาหาย3เป็นไงล่ะรุกนายเจ้าหรือเปล่าล่ะเปิด skill 2ใส่รุกไป
กล่องนาฬิกาปัดขวายิงสว่างผล
โอ้โหซานิดแรงมากนะผมกระโดดฟัน2ทีให้ตายเลยนะโอเค เหมือนเพื่อนเราจะเกิดกันหมดแล้วนะครับผมเราได้เปรียบสุดๆละจังหวะเนี้ย wave ดันด้วยนะครับผมว่าจบได้เลยนะ เพื่อนจบเลยนะครับโอเค เราเป็นอีกครั้งที่ชัยชนะในครั้งนี้เป็นของพวกเรา มันสวยงามจริงแหละเพื่อนๆ แล้ว MVP ก็เป็นของนาตยาผู้นี้นั่นเองนะครับผม ขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วเจอกัน โอเคครับสำหรับสกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ kill 5ตาย1 assist 2นะครับผม สกอร์โดยรวมก็อยู่เป็นอันดับ1ของทีมนะครับ ก็ได้ MVP สำหรับตานี้ไปนะครับผมสำหรับใครที่งงว่า เอ๊ะทำไมตานี้มีนาตยาแล้วทำไมถึงมีแลสอีกนะ จริงๆแล้วแลสเนี่ยเขาได้เล่นในตำแหน่ง offlane นะครับ แต่ว่าเขาลืมเลือกตัวนะครับ ระบบมันก็เลยล็อกอัตโนมัตินะ เขาน่าจะเล่นแลสบ่อยแหละ เพราะว่าแลสเม็ดม่วงเลยนะครับผม ก็สำหรับแลสก็ถือว่าเล่นค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ผมอาจจะเล่นแลสได้ไม่เท่าเขาด้วยซ้ำนะ ผมมองว่าโอเคอะแต่ว่าแพนด้าสู้แลสไม่ได้นี่แบบ ใช่หรือเปล่านะ สำหรับแพนด้านะครับ damage มันก็ตามของที่มีนะครับผม ในส่วนของต้นเกมเนี่ยมันอาจจะสู้เขาไม่ได้นะ อ๋อแพนด้าเขาไม่ออกไอเทมแบบกันเวทเลยนะครับ ถ้าเล่น offlane แล้วเจอ mage 2ตัวแล้ว offlane เนี่ยไม่ออกของกันเวทนะ ผมบอกเลยว่า offlane เนี่ยเล่นยากมาก จะล้วงพวกผมเนี่ยยากมากนะครับ ถึงล้วงได้ก็ไม่ตาย แล้วตัวเองอาจจะตายด้วยซ้ำนะครับผม โอเคสำหรับของนาตยานะครับ ผมก็จะไม่ออกอะไรมากนะ หลักๆเลยก็ ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีตัวที่แบบมันมีเลือดเด้งอะไรเยอะๆ ก็ไอเทมหลักๆเลยนะครับสำหรับ mage ก็สมุดตัดเลือดนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับนาตยาก็คือไอ้พวกเจาะเกราะนะครับผม ซึ่งพอมีเจาะเกราะเนี่ยบอกเลยว่าแรงสุดๆนะครับ ใครที่คิดจะเข้ามาล้วงนะ เจอ skill 2 ตามด้วย skill 1เปิด ulti ใส่ ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเลยนะครับ เนี่ยครับผมบอกแล้วว่า patch ยุคหลังๆมาเนี่ย โดยเฉพาะ patch ที่แล้วกับ patch นี้เนี่ย มันเป็นยุคของ mage ชัดๆเลยนะครับผม คือ mage เนี่ยมันได้รับการปรับขึ้นมานะ เป็นไปในทางที่ดีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย พวกไอเทมกันเวทเนี่ยมันโดน nerf ลงมาด้วยนะครับ มันทำให้เล่น mage เนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผม ไม่ว่าจะนาตยาหรือว่าคริซี่ก็ตามนะครับ แล้วก็ผมมี trick นิดนึงนะครับสำหรับคนที่เล่นนาตยานะครับ อาจจะเป็นมือใหม่หัดเล่นหรือว่าอะไรก็ตามนะ เวลาเราเจอกับ offlane นะครับที่เป็นพวก burst damage นะครับ อย่างตาเนี่ยผมเจอกับแพนด้าใช่ไหม เวลาเขาจะเข้ามาล้วงเราเนี่ย แล้วเราเนี่ยหนีไม่ทันแล้วนะครับ ก็คือแบบจวนตัวแล้วเนี่ย วิธีแก้ทางง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเปิด ulti เนี่ยสวนเข้าไปเลยนะครับผม เพราะว่าเวลาเราเปิด ulti เนี่ยเราก็จะได้รับเกราะเด้งขึ้นมานะครับ ยิ่งเรามีคาถาดูดเลือดหรือเรียวเบสซิ่งนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยยืนได้นานยิ่งขึ้นนะ ยืน fight กับ offlane เนี่ยได้นานยิ่งขึ้นนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเวลา offlane หรือตัว burst damage เขาจะเข้ามาล้วงเราเนี่ยเขาก็จะ kill เราได้ยากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค นี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเล่นนาตยานะครับผม โอเค เราตัดเข้าท้ายคลิปกันดีกว่าครับ ไปกันมา โอเคครับ เราก็มาอยู่ในส่วนของท้ายคลิปกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเล่นนาตยาในซีซั่น 20 นี้นะครับผม ซึ่งจะเห็นได้ว่าตานี้เนี่ยในส่วนของต้นเกมนะครับ สกอร์ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะตามนะครับผม แต่ว่าด้วยปาฏิหาริย์ <laughs> <laughs> ด้วยปาฏิหาริย์ด้วยฝีมือของเรานะครับประจวบเหมาะพอดีนะครับที่ตานี้เนี่ยเราเลือกนาตายามาเล่นนะครับซึ่งนาตายาเนี่ยมันแรงตั้งแต่ต้นเกมอยู่แล้วล่ะดังนั้นเนี่ยมันก็สามารถพอที่จะช่วยเพื่อนอุ้มทีมไปได้นะครับในส่วนของต้นเกมจนกระทั่งเพื่อนเกิดนะครับจนกระทั่งแบบซานิสเกิดนะครับหรือว่าตัวอื่นๆเกิดนะครับผมซึ่งจะเห็นได้ว่าแบบต้นเกมนี่แบบ เข้าไปบวกกัน 4-5 ตัวโดนคริสิกรวบเลยนะครับตาเนี้ยตัวที่น่ากลัวจริงนี่คือตัวคริสิกนะครับผมตัวอื่นเฉยๆนะมันพอแก้ทางได้นะครับผมแล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับเวลาเล่น mage เนี่ยที่สำคัญก็คือการยืนของเรานะครับตำแหน่งการยืนของเราเราต้องยืนให้เป็นครับเราอย่าไปแหลมยืนข้างหน้านะครับคือแบบตายเปล่าๆนะ <laughs> จะเห็นได้ว่าเวลาผมเล่น mage เนี่ยผมแบบเล่นค่อนข้างที่จะ safe เลยนะจังหวะไหนควรเดินอ้อมจังหวะไหนควรเข้าไปเติมเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูกันเอานะครับแล้วก็นำไปใช้นะครับผมโอเคสำหรับใครที่ดูมาจนถึงในจุดๆนี้ก็กราบขอบพระคุณมาในที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำอีกสักนิดนึงนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมแล้วเจอกัน GOTO 1,000 Subscribe ไปกัน แล้วเจอกันนะจ๊ะ